สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
อนาคตบ้านหนองแวง นี่
เบิ่งแบน แบน
เฮ้ย ไม่ ชิบหายแล้วเนี่ยดำด้ามึงแท้
มึงอะถือละ
มึงแล้วมึงเตะกู เดี๋ยว มึงเป็นนักมวยเตะ
เออ
มึงจะเตะต้นกล้วยมันหักเลยบ่
เออ
จัดไป ปั๊บเข้าไปปั๊บเข้าไปเอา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 เจ็บบ่มึงอ่ะ เจ็บบ่หักวะ เอา
กูว่าตัวน้อยเนี่ยสิหักอ่ะ
เตะ เอาต้นนี้ไงไหมหักไหม เอาต้นนี้ไง เออน่ะ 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 อืม อืม นี่ อนาคตบ้านหนองแวง นี่
เบิ่งแบน แบน
เฮ้ย ไม่ ชิบหายแล้วเนี่ยดำด้ามึงแท้
มึงอะถือละ
มึงแล้วมึงเตะกูไม่ได้เตะไหม
มึงไปเตะเตะ
เดี๋ยว มึงเป็นนักมวยเตะ
เออ
มึงจะเตะต้นกล้วยมันหักเลยบ่
เออ
จัดไป ปั๊บเข้าไปปั๊บเข้าไป เอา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 เจ็บบ่มึงอ่ะ เจ็บบ่หักวะ เอา
กูว่าตัวน้อยเนี่ยสิหักอ่ะ
เตะ เอาต้นนี้ไงไหมหักไหม เอาต้นนี้ไง เออน่ะ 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 อืม อืม นี่ อนาคตบ้านหนองแวง นี่
เบิ่งแบน แบน
เฮ้ย ไม่ ชิบหายแล้วเนี่ยดำด้ามึงแท้
มึงอะถือละ
มึงแล้วมึงเตะกูไม่ได้เตะไหม
มึงไปเตะเตะ